สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการ พาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับ ไปเริ่มต้นในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยครับ เป็นเรื่องราวที่กระทรวงวัฒนธรรมนั้นผลักดันพัทยาเป็นเมืองภาพยนตร์นะครับ นำร่องส่งเสริมสร้างภาพยนตร์เพื่อส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ชูจุดแข็งด้านสถานที่ถ่ายทำทางธรรมชาติและวัฒนธรรมนะครับ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันช่วยดึงดูดชาวต่างชาติลงทุนสร้างภาพยนตร์นะครับ ทางด้านของนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาสัญจรส่งเสริมการสร้างภาพยนตร์เพื่อส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว โดยมีนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรนะครับ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมนะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยนะครับจัดขึ้นในช่วงวันที่ หกถึงแปด กันยายนที่ผ่านมาครับ โดยนำผู้แทนหน่วยงานภาคเอกชนและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ที่เกี่ยวข้องนะครับ เข้าเยี่ยมชมสถานที่ที่มีศักยภาพในการถ่ายทำภาพยนตร์ และสามารถผลักดันให้เกิดมูลค่าในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้ในอนาคต แล้วร่วมหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บริหาร หรือผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ หัวหน้าส่วนราชการและก็องค์กรธุรกิจในจังหวัดชลบุรี เพื่อนำเสนอแนวทางการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ของประเทศไทย ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ตลอดปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นการสร้างการรับรู้ส่งเสริมและก็สนับสนุนการสร้างภาพยนตร์และวิดีทัศน์เพื่อส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรีอีกด้วยนะครับ ซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยยังบอกอีกนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยถือเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ โดยนำทุนทางวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์และก็มีความหลากหลายนะครับ มาช่วยเพิ่มมูลค่าและก็พัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ผ่านอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ตามนโยบายรัฐบาลที่มุ่งผลักดันการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทยและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์หรือว่า Creative Economy ของไทยให้เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศนะครับ สร้างงานสร้างรายได้แก่ประเทศไทย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวีดิทัศน์เนี่ยนะครับ โดยเมืองพัทยาเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดชลบุรี และในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาเตรียมความพร้อมเพื่อเสนอเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์หรือว่า Creative Cities Network นะครับ ประเภทเมืองแห่งภาพยนตร์ หรือว่า City of Film ตามแนวทางขององค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ และอยู่ระหว่างการดำเนินการเพื่อขับเคลื่อนเมืองพัทยาให้เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมภาพยนตร์อีกด้วย โดยปัจจัยสำคัญของประเทศไทยที่จะทำให้เมืองพัทยาเป็นเมืองภาพยนตร์นะครับ อย่างเช่น สถานที่ถ่ายทำที่มีเอกลักษณ์ทางธรรมชาติและวัฒนธรรม พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แล้วก็มาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ช่วยดึงดูดชาวต่างชาติจึงเป็นโอกาสที่เลือกจังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นสถานที่แห่งแรกของโครงการนี้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ อุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ของไทยเนี่ยก็มีรายได้จากการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยเป็นมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านบาท ช่วยทำให้เกิดการจ้างงานและก็สร้างรายได้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมดังกล่าวนะครับ ในกระบวนการสร้างหรือการผลิตภาพยนตร์และวิดีทัศน์ในวงกว้างนะครับ อย่างเช่นธุรกิจการโรงแรมและที่พักนะครับ ธุรกิจการคมนาคมขนส่ง ธุรกิจการท่องเที่ยว แล้วก็รวมไปถึงธุรกิจเฉพาะเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ ประกอบกับปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศโดยส่งเสริมให้ใช้อุตสาหกรรมบันเทิงในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจคู่ขนานไปกับการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยอีกด้วยนั่นเองครับ ทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของรัฐบาลที่ส่งเสริมผู้นำท้องถิ่นในการมีส่วนกำหนดทิศทางการพัฒนาเมืองระดับพื้นที่นะครับชูความคิดท้องถิ่นนิยมให้เกิดการพัฒนาทุกมิตินะครับทางด้านของนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาแนวทางการพัฒนาการเมืองซึ่งจัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทนะครับเพื่อเป็นการระดมความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาการเมืองท้องถิ่นให้มีศักยภาพสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชนนะครับสำหรับการสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยก็มีส่วนช่วยให้ผู้นำท้องถิ่นและก็ประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะครับมีส่วนร่วมในการพัฒนาบริบทด้านต่างๆของเมืองชัยนาทผ่านการระดมความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์เรื่องการเมืองการปกครองการประชุมสภาท้องถิ่นเพื่อนำข้อสรุปที่ได้จากการสัมมนาเนี่ยไปพัฒนาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานแก่สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนแล้วก็ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชัยนาทนะครับอีกทั้งยังเพิ่มพูนความรู้ด้านวิถีชีวิตการเมืองแบบประชาธิปไตยการปฏิรูปการเมืองและก็การพัฒนาเมืองควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังได้กล่าวเน้นย้ำด้วยนะครับว่าขอให้ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยดึงเอามิติทางการเมืองที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองมาใช้ในการปฏิบัติงานโดยคำนึงถึงประชาชนส่วนรวมเป็นหลักเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ท้องถิ่นมีศักยภาพประชาชนอยู่ดีมีสุขโดยดึงเอาความเป็นท้องถิ่นนิยมเนี่ยนะครับมากระตุ้นให้เกิดการพัฒนาทุกด้านนะครับทั้งนี้ก็ขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดที่จับมือกันเพื่อผลิตนโยบายที่เป็นประโยชน์นะครับสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นเพื่ออนาคตลูกหลานชาวชัยนาทในภายภาคหน้านะครับให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนที่ได้เลือกเข้ามาทำหน้าที่แทนตามระบอบประชาธิปไตยนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่มีการสัมมนาขับเคลื่อนนโยบายการคุ้มครองผู้บริโภคด้านบริการสุขภาพสร้างความเข้าใจให้กับบุคลากรในการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับโดยในเรื่องราวนี้ทางด้านของนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็บอกว่ารัฐบาลนั้นได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศไทยระยะ ยี่สิบ ปีด้านบริการสุขภาพผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และสุขภาพเนี่ยนะครับมูลค่าสูง โดยมีเป้าหมายสำคัญ สี่ ประการก็คือ หนึ่ง สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจากสินค้าและบริการสุขภาพ สอง ครับ องค์ความรู้ด้านการแพทย์และสาธารณสุข มีศักยภาพเอื้อต่อการสร้างมูลค่าเพิ่มในสินค้าและบริการสุขภาพ สาม ประชาชนได้รับความเป็นธรรมในการเข้าถึงบริการสุขภาพ สี่ ระบบบริหารจัดการภาวะฉุกเฉินด้านสุขภาพ มีความพร้อมรองรับภัยคุกคามสุขภาพ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนภารกิจดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ จึงกำหนดพันธกิจในการดำเนินงานโดยส่งเสริมการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ สู่เป้าหมายประชาชนแข็งแรง เศรษฐกิจแข็งแรง ประเทศไทยแข็งแรง การพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันเพื่อสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศนะครับ รวมทั้งใช้ทรัพยากรบริการสุขภาพเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพเกิดความยั่งยืน การศึกษาวิจัยพัฒนานวัตกรรมบริการ และจัดการความรู้กิจการด้านสุขภาพ ตลอดจนการเสริมสร้างความร่วมมือกับเครือข่ายด้านสุขภาพนะครับ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้บริโภค การคุ้มครองผู้บริโภคด้านบริการเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับการจัดสัมมนาครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการสร้างความเข้าใจให้กับบุคลากรเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน คุ้มครองผู้บริโภคด้านระบบบริการสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ประชาชนก็ได้รับบริการสุขภาพที่มีมาตรฐานและปลอดภัย โดยกิจการก็ประกอบไปด้วย การบรรยาย การอภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับกฎหมายการคุ้มครองผู้บริโภค การพัฒนาต้นแบบการดำเนินงานระดับจังหวัด รวมทั้งยกระดับการให้บริการในการขออนุญาตและขึ้นทะเบียนผ่านระบบ Biz Portal นะครับ แล้วก็ขยายผลการให้บริการครอบคลุมในส่วนภูมิภาค รวมถึงการให้บริการข้อมูลสำหรับประชาชนในระบบ Citizen Portal อีกด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูกันต่อนะครับ ในส่วนของ ยู เอ็น ดี พี นะครับ เปิดเผยว่าประเทศไทยอยู่ในกลุ่มประเทศมีการพัฒนามนุษย์สูงสุด สาม ปีต่อเนื่องนะครับ ตอกย้ำความสำเร็จของนโยบายรัฐบาลเร่งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกด้านนะครับ ทางด้านของนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ดี พี ซึ่งเป็นหน่วยงานประสานความช่วยเหลือในด้านการพัฒนาของสหประชาชาตินะครับ ได้เผยแพร่รายงานการพัฒนามนุษย์ หรือว่า Human Development Report นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งมีสาระสำคัญระบุถึงสถานการณ์ความไม่แน่นอนต่างๆ ที่กระทบต่อการพัฒนาของมนุษย์ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นการเผชิญกับโรคระบาด ผลจากสงครามที่กระทบต่อราคาน้ำมันและค่าครองชีพ ภัยคุกคามจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ พร้อมกับมีข้อเสนอแนะต่อประเทศต่างๆ ในการกำหนดนโยบายเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาในสถานการณ์ความไม่แน่นอน พร้อมกันนี้เนี่ยในรายงานก็ได้จัดทำดัชนีการพัฒนามนุษย์ หรือว่า Human Development Index เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จโดยเฉลี่ยของแต่ละประเทศในการพัฒนามนุษย์ โดยรายงานระบุถึง เอช ดี ไอ หรือว่า Human Development Index ของไทยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ อยู่ในลำดับที่ หกสิบหก จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับ จัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีการพัฒนามนุษย์ระดับสูงมาก และอยู่ในประเทศกลุ่มนี้เนี่ยต่อเนื่องมา สาม ปี คือตั้งแต่ปี สองพัน สิบเก้า ก็หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมานะครับนอกจากนี้แล้วรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกอีกนะครับว่าหากพิจารณาเฉพาะประเทศในกลุ่มอาเซียนมี สี่ ประเทศที่จัดอยู่ในกลุ่มที่มีการพัฒนามนุษย์ระดับสูงมากได้แก่สิงคโปร์ครับ ศูนย์จุดเก้าสามเก้า บรูไน ศูนย์จุดแปดสองเก้า มาเลเซีย ศูนย์จุดแปดศูนย์สาม และประเทศไทยนะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ ประเทศที่มีการพัฒนามนุษย์ระดับสูงมี สอง ประเทศนะครับได้แก่อินโดนีเซียอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้า เวียดนาม ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สาม และประเทศที่มีการพัฒนามนุษย์ระดับกลางมี สี่ ประเทศได้แก่ฟิลิปปินส์นะครับ ศูนย์จุดหกเก้าเก้า สปป.ลาว ศูนย์จุดหกศูนย์เจ็ด และเมียนมา ศูนย์จุดห้าแปดห้า นะครับ ทั้งนี้ เอช ดี ไอ หรือว่า Human Development Index เนี่ยนะครับจะวัดความสำเร็จโดยเฉลี่ยของแต่ละประเทศในการพัฒนามนุษย์ สาม ด้านครับ ได้แก่ด้านสุขภาพ ด้านความรู้ และก็ด้านการครองชีพ แบ่งระดับการพัฒนาเป็น สี่ กลุ่มนะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับจัดอยู่ในแต่ละกลุ่มได้แก่กลุ่มที่มีการพัฒนาสูงมากนะครับ ก็คือดัชนีอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับ จำนวน หกสิบหก ประเทศ พัฒนาสูงครับ ดัชนีอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเก้า เนี่ยนะครับ จำนวน สี่สิบเก้า ประเทศ พัฒนาระดับกลางครับ ดัชนีอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้าศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหกเก้าเก้า นะครับ จำนวน สี่สิบสี่ ประเทศ และพัฒนาต่ำครับ ดัชนีอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าศูนย์ ถึง ศูนย์จุดห้าสี่เก้า จำนวน สามสิบสอง ประเทศนะครับ การที่ประเทศไทยนั้นมีผลการพัฒนามนุษย์อยู่ในระดับสูงมากได้ต่อเนื่องก็สะท้อนถึงความสำเร็จในการผลักดันนโยบายต่างๆของรัฐบาลนะครับ ซึ่งจะยังคงขับเคลื่อนโดยรับฟังข้อแนะนำขององค์กรระหว่างประเทศ เช่น ยู เอ็น ดี พี เนี่ยมาปรับใช้แล้วก็เดินหน้าตามแผนงานภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และแผนแม่บทฉบับต่างๆ ที่แต่ละหน่วยงานรับผิดชอบนะครับ โดยมีเป้าหมายหลักก็คือการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่กรมอนามัยเนี่ยออกมาเน้นย้ำประชาชนนะครับว่าการกินเห็ดป่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับเน้นกินเห็ดที่คุ้นเคยนะครับได้คุณค่าทางโภชนาการให้หลีกเลี่ยงการเก็บหรือว่าซื้อหรือว่ากินเห็ดที่ไม่รู้จักนะครับเพราะว่าอาจจะมีพิษอันตรายถึงชีวิตแล้วก็มีการแนะนำวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยนะครับโดยทางด้านของนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยก็บอกว่าในช่วงฤดูฝนของทุกปีเนี่ยจะเป็นฤดูเก็บเห็ดป่านะครับโดยเฉพาะเห็ดเผาะเห็ดกระโงกเห็ดตับเต่าเห็ดไข่อะไรแบบนี้คุณผู้ฟังซึ่งประชาชนจึงนิยมออกไปหาเห็ดป่าเนี่ยมาปรุงเป็นอาหารนะครับเพื่อลดรายจ่ายหรือว่านำมาจำหน่ายเป็นรายได้เสริมในครัวเรือน เห็ดเนี่ยนะครับเป็นอาหารประเภทผักที่มีพลังงานต่ำแต่อุดมไปด้วยโปรตีนใยอาหารโพแทสเซียมคุณค่าทางโภชนาการของเห็ดแต่ละชนิดเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปส่วนใหญ่มีสรรพคุณช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระลดอาการอักเสบของร่างกายเพราะมีวิตามิน บี และ ดี สูงนะครับช่วยลดไขมันในเลือดแล้วก็ช่วยลดอัตราความเสี่ยงจากโรคบางชนิดเช่นโรคมะเร็งโรคเบาหวานอัลไซเมอร์หลอดเลือดหัวใจอุดตันนะครับแล้วก็ความดันโลหิตสูงอีกทั้งยังนำมาทำอาหารได้หลากหลายครับเช่นยำเห็ดสามอย่างแกงเลียงเห็ดแกงอ่อมเห็ดต้มยำเห็ดอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่จะนำเห็ดมาปรุงอาหารเนี่ยต้องล้างน้ำให้สะอาดนะครับหลายๆครั้งปรุงให้สุกร้อนก่อนกินทุกครั้งด้วยซึ่งทางด้านของอธิบดีกรมอนามัยนะครับยังบอกอีกว่าในช่วงฤดูฝนของทุกปีเนี่ยนะครับมักจะมีรายงานว่าพบชาวบ้านมีอาการแพ้แล้วก็เจ็บป่วยจากสาเหตุกินเห็ดพิษเข้าไปเป็นประจำนะครับจึงไม่ควรเก็บเห็ดที่ขึ้นใกล้โรงงานสารเคมีหรือเห็ดที่ขึ้นในบริเวณพื้นที่ที่ทำการเกษตรนะครับโดยใช้สารเคมีเนื่องจากเห็ดเนี่ยสามารถดูดซับสารพิษได้ดีนะครับหากเห็นเห็ดชนิดใดที่ไม่แน่ใจกินได้หรือไม่เนี่ยก็ไม่ควรเก็บมานะครับให้เลือกกินเฉพาะเห็ดที่รู้จักและคุ้นเคยหากไม่แน่ใจก็ไม่ควรกินนะครับจะปลอดภัยที่สุดเพราะว่าอาจจะเป็นเห็ดพิษหรือว่าก่อให้เกิดอาการแพ้แล้วก็ห้ามกินเห็ดดิบๆโดยเด็ดขาดนะครับทั้งนี้เนี่ยลักษณะเห็ดพิษที่พอสังเกตได้ก็คือมีสีสันหากกินเห็ดเข้าไปแล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียเนี่ยนะครับควรปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยให้เตรียมน้ำอุ่นผสมผงถ่าน Activated Charcoal นะครับแล้วก็ดื่มสองแก้วซึ่งแก้วแรกเนี่ยให้ล้วงคอให้อาเจียนออกมาเสียก่อนนะครับแล้วจึงดื่มแก้วที่สองแล้วก็ล้วงคอให้อาเจียนออกมาอีกครั้งไม่ควรใช้ไข่ดิบขาวนะครับจะยิ่งทำให้ผู้ป่วยในท้องเสียเพิ่มหรือติดเชื้อได้นะครับจากนั้นให้รีบพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลทันทีแล้วก็แจ้งประวัติการกินเห็ดโดยละเอียดพร้อมนำตัวอย่างหรือว่าภาพถ่ายเห็ดไปด้วยนะครับเพื่อรับการรักษาได้อย่างถูกวิธีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของที่ขึ้นมาตามธรรมชาติแต่ว่ามันก็มีทั้งของที่กินได้แล้วก็ของที่เป็นพิษนะครับต้องระวังให้ดีคุณผู้ฟังและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย